สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันหยุดครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับ อ่ะคลิปนี้มาดู ทอทงกับ จานโอเขาทำอะไรกัน มันฟันตัวเดียวกันไหม น่าจะอันเดียวกันนั่นนี่ เฮ้ย ใช่ไหมนี่ ตัวนี้ทำไมมันเล็กจังเลย หมดแล้วมั้งนี่เนาะ โอ้หมดแล้วนี่ เปลี่ยนฟันใหม่ครับ
มันเล็กอันใหญ่ใช่ไหม มันเล็กกว่านี้ไม่มีนี่ ไอ้นั่นนะไอ้ตัวไอ้ ด้ามนั่นน่ะด้ามบล็อกอะ
เออดำบอกเอามา
เอาน้ำมาล้างก่อนดิทง ตักคุมา ฟันตัวนี้ผมซื้อมาตั้งแต่ นานแล้ว ไว้บนรถมานานแล้วครับตั้งแต่ จะเปลี่ยนคันสออสพัฒนาหนึ่งอ่ะ เนี่ยตัวเนี้ย แต่ไม่ได้เปลี่ยนสักทีครับ เพราะว่าสออสพัฒนาหนึ่ง ไปอยู่บนก่อน ของแท้นะครับนี่ AE ครับอริยะ ตัวนี้จะเป็นฟันของ140 Super X 140 Super X นะครับ ฟันก็ หน้าแคบ มันจะทำให้เจาะแข็งได้ดีครับแล้วก็ทนด้วยตัวนี้ของศูนย์ ถ้าใช้ของอริยะนี่ทนถ้าซื้อข้างนอกไม่ค่อยทนเท่าไหร่ นี่ก็หมดแล้วนี่ ไปขุดดินเหนียวก็ลำบากนิดหน่อย โอ้โห ใช้จนคุ้มเลย ล้างก่อน
เป็นดินเดียวลากของยาก มันโดมแล้วดิ มันจะหลุดง่าย
ต้องไปซื้อน็อตมาใส่ด้วยนี่ คือกว่า
คือว่า
นี่น็อตนี่มันจะมีอยู่ไหนเนาะนี่ มุงกีใหม่ครับ ใหญ่กว่าเดิม ดูจานโอล้างเมื่อวันก่อนครับ สะอาดเลยครับ คันนี้ขายนะครับ ราคาอยู่ที่65ครับผม 650,000งดต่อรองครับ สภาพพร้อมใช้งาน ตัวนี้แน่น แน่นหมดทุกจุดเลยครับเนี่ย สลักอะไรแน่นหมดทุกจุด ตรงนั้นก็แน่นครับ บอกได้เลยว่าสลักนี่แน่นทุกจุดเลย นู่นก็แน่น เพราะว่าทำมาใหม่หมดเลย สลักกระบอกยกบูมก็แน่น อันนี้ครับ แน่นหมดทุกจุด ภายใน สะอาดครับภายในครับ ขับดีมากครับคันนี้ control เบาครับ control เบามากเลย ไม่ได้โม้นะครับ เบากว่า140อีก ขับสบาย เอเย็นครับ
คือไหม นะ พอดีใช่ไหมว่าแล้วพอดีไม่เชื่อผม
ขาดเพลงไม่เพราะ อันนู้นก็เจ้าวาเลนไทน์ครับ อยู่นู่นครับ ระบบดีเหมือนกันคันนี้ ฮะ ออกบ่ เป็นสลักยังไง
เสียแล้วมั่งบูดเขาด้วยนี่
นี่มันมีบูทตัวนี้ นี่
ล้างก่อน น้ำมาล้าง น้ำล้างก่อนพง5 4 20 2,000ครับ ฟันตัวนี้ เฉพาะฟัน เป็นบูทจังเลยวะ บูทมันหักวะเนี่ย
เป็นแบบนี้ทุกตัวเลย
หรือมันเป็นแค่นี้ปะ
งั้นแหละก็ดู
อ๋อ
เวลาเข้าไปมันก็อะไรบีบ ใช่ไหมตรงเนาะ เข้ารูมันก็บีบ
บีบเข้าตัวนี้
มันก็บีบ ในรูด้วยตรงนั้นมันแย่ป่ะ
เอามือเอา
ดามบล็อกอะ ดามบล็อกอะ
ล้างเลยนี่ ตักน้ำมาล้างเลย
ดามบล็อกแย่นี่ดามบล็อกนี่บาดมือ
มาแล้ว
ธงมันชอบใหญ่แล้ว
มีที่แย่ด้วย
อะไร ผิดนะ
ไปงุนนุ่นโกยง่ายหน่อยนะน้อย
นี่
ฝนไม่ตกเฉยเลยอยู่นู่น ขี่ไปจากนี่จนทรมานเลย
พอดีไหมฟันนี่เหมือนกันไหม น่าจะเหมือนเนาะ
แท่งใหญ่ใหญ่
เหมือน
นี่มันสึกเฉยๆมั้ง
นั่นแหละ
ตรงสือบ่ ตรงเสือขึ้นบ่
เออตัวหนังสือขึ้น เฮ้ย
รวมนิดนึง
ทำไมมันรวมเลยพี่ รวมไหม
ใช่ของมันหรือเปล่า
ใช่ทำไมเหงือกมันไม่เป๊ะเลยวะ
คนละรุ่นเลย
เล็กไหม
เล็ก
เล็กกว่านี่เล็กกว่า
ฮะ
เล็กกว่า
เอ้ามันใช้ฟันของอะไรนั่นนะ
อันนี้ใส่ได้อยู่วะนะดู
60บ่
ใส่ได้อยู่แต่หลวมเงอะเงอะเงอะ
มันจะตรง
มันหลวมมากไหม
พี่ก็ลองดู
ลองอ่ะเอาสิ
ลองตีใส่ไหมมันจะแน่น รวมเยอะ
ได้อยู่นะ ก็ฟองผมว่าเหงือกตัวเดียวกันแหละ
คอนทุง ต้องหรอก
ชนฝั่งนี้
โอ้ตัวเล็กบัตรเนาะ อย่างวะ
ให้มันหลวมอย่างแรงแท้วะ มันเล็กแท้วะนี่มันใส่เหงือกของอะไรอย่างวะ
แล้วมันอันนี้ของนอกเหรอไม่ของไทย
ของไทย เหมือนใส่ฟัน60เลยอ่ะ
นี่
ฟันเล็กมากเลย
กินเลยพอนี่มันกินพลาดแน่นอนเลยตัว
ชิลดบ่ล่ะ
ลุ้มตั้งเยอะตรงนี้
ลองเอาอันนี้มันใส่ดิ ของมันอ่ะ
เปีย นี่
มันเปียเลย
เออ โอ้ไม่ได้แล้วพี่เอาออกใส่ขึ้น
อันนี้
เดี๋ยวหลุดหายเองแบบนี้ ตัวละ400หายเลยแหละ
ลงมา ตามบล็อก
ใส่ไม่ได้เฉยเลย เป็นเหงือกของอะไรนี่
60
น่าจะรถ60เลยเล็กโพด ไม่ได้ไม่ได้
ไปขึ้น
ยากเนาะลูก
ถ้าให้ดีนี่มันต้านตอนนี้แหละเวลาขุดนี่ ถ้าให้ดีต้อง เก็บ สโลปลงหน่อย ให้มันแหลม
พีท
เปียเลยนะของมันเนาะ
ยิ่งยาวกว่านะเอาไว้ข้าง
ไม่ถึงวะ
มันเฉิดว่ะ น่าทำ
อะไรแล้ว
อันไหนยาว
ตัวนี้ยากกว่า
เอาไปใส่ข้างไหม
27,000บุกี้ตัวนี้ โอ้ จัดของใหม่ใส่เลยครับ พี่กินข้าวมายัง ใช้จนลืมเลยนี่เมื่อกี้นี่ แต่ถ้าไปเอางัดตอยูคานี่ไม่ทนหรอก มีฉีกแน่นอน ถ้าขุดดินนี่ทนอยู่ เพราะว่า มันไม่เหมือนของญี่ปุ่นครับของญี่ปุ่นแข็ง เหล็กมันจะแข็งกว่านี้ เอาทองตี นู่นเหล็กรูใครนะ
รู้จักว่าเป็นแล้วจะไปใส่ตัวนั้น
ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับ เจ้าสมพงษ์ครับ 0883673447 นะครับผม 65 ครับ 650,000เอกสารอินวอยครับ พร้อมใช้ โอเค เดี๋ยว ค่อยชมการทำงานกันในคลิปหน้าแล้วกันเนาะ คลิปนี้ลาทุกท่านเพียงเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับผม